มี การ์ดมือหกใบนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ลอง test ดูแล้วรอบหนึ่งก็ถือว่าทำให้ เกมจบไวขึ้นนะ เพราะว่าคงไม่มีใครอยากจะรำ นานแล้วครับ เพราะถ้าขืนรำนานเรียกมาเยอะโดนนิมารุกินแน่นอนนะ นี่ครับ เอฟเฟกต์ตอนได้นิมารุนะฮะ อยู่ๆมาจากไหนไม่รู้นะฮะ และ deck ที่เราเอามาใช้ ในอีเวนต์นี้ก็คือเป็น deck ของ Blue Eye นะฮะ มาดูว่าอีกฝ่ายเขาจะเล่นยังไงนะครับ หมอบสองเลย แล้วผ่าน โอเค อืม ก่อนอื่นก็ต้อง trade in อืม อีกฝ่ายเอาดูไอมาเหมือนกันเลยครับเนี่ย โอ้โห บังเอิญจังเลยนะเนี่ย ส่วน spell trap ที่เกี่ยวกับ Blue Eye อืม เดี๋ยวรู้ว่าเป็นยังไงอะ จบเทิร์น คนที่ใช้ Blue Eye ได้นะ มีแค่คนเดียวก็พอแล้ว คิดว่ามีคนเดียวแหละ นำ spell trap ที่เกี่ยวกับ Blue Eye จากใน deck มาเซต แต่ใน turn ที่เอามาเซตใช้งานไม่ได้ อืม เอา Chaos Form มา เอาบิงโกเหรอ อืม combo ที่น่าสนใจดีเนี่ย เอา Blue Eye สามตัว จะเลือกแต่คอร์สแม็กสินะ เล่นเหมือนเราเลยเนี่ย แต่จะต่างออกไปตรงที่ว่าเขาไม่ได้ใช้ pressing มา เอามาเลย Chaos Max ใช่ไหม หรือ K Chaos เฉยๆ อืม Blue Eye Chaos Max อืม เมื่อสาวพรหมจรรย์โดนโจมตีจะเปลี่ยนเป็นตั้งป้องกันและอัญเชิญ Blue Eyes ออกมาเลย เอฟเฟกต์ของ Pressing ตัวหนึ่งถ้ามีมอนเหลืองลงมา อืม อืม จบแล้วล่ะ เพราะว่าฉันมี สิ่งที่เหนือกว่าแกยังไงล่ะ จะเสิร์ชอะไรหืม และที่จะนำมาก็คือ Ultimate Fusion ส่ง Blue Eye Jet จากในเด็กลงสู่ศาล เราทำการ Chaos Form ออกมาเลย Blue Eye Chaos Max Dragon เคยสัมผัสพลังโจมตีที่มากถึง สี่พัน ไหมล่ะ ความสามารถของ Blessing of Darkness สู้พลังและโคก โป้ง เราเห็นการถูกทำลาย Blue Eye Jet จะลงมา และ Blue Eye Jet โจมตี อืม เปลี่ยนเป็นเพิ่มไลท์แทนนะ ไม่เร็ว แต่ไม่คิดนะว่ามีอีกฝ่ายจะ <laughs> เอาไอ้ใบนี้มาใส่ด้วย หายากนะเนี่ย คนใช้ใบนี้เนี่ย เป็นการ์ดที่จูไดน่าจะเคยใช้ในสักตอนหนึ่ง จำไม่ได้ว่าตอนไหน น่าจะตอนสู้กับสมาคมแห่งแสงแล้วมั้ง มาเรามา Ultimate Fusion กันดีกว่า เอาเลย เอี้ย บูอายไทยแลนด์ดากอน ตอนนี้เรามีบูอายเจ็ตที่ทำให้การ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกทำลายจากผลของการ์ด ถ้าจะถูกทำลายบูอายเจ็ตจะตายเพียงแค่ตนเดียว และยังมีบูอายไทแลนด์ที่สามารถตีได้ทุกตัว และมันสามารถเอาการ์ดกับดักธรรมดาของเรามาใช้ได้ อ๋อ ใช้ไปนั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิด ความสามารถของไอ้การ์ดใบนั้นก็คือส่งการ์ดทุกใบและสเปรย์บูอายมาสามตัวปะ ตีทีเดียว เก้าพัน แบบจุกๆ นั่นไง รีมูฟทุกอย่างและสเปรย์บูอายมาสามตัว บูอายตัวที่หนึ่ง แล้วก็บูอายตัวที่สอง แต่เมื่อกี้เหมือนเขาเรียกบูอายไปแล้วนะ หรือว่ายัง อืม แล้วก็บูอายสามตัวครบแล้ว เพสซิ่งตัวหนึ่ง เอฟเฟกต์คอมเพรสซิ่งสู่พลัง อือ การนั่นเอาไว้สำหรับเป็นไพ่ตายไว้สำหรับ <laughs> คิดว่าตัวเองชนะแน่ๆ แต่เรียกมาวันนี้มันเหมือนฆ่าตัวตายชัดๆเลยดีกว่า มา เดี๋ยวจะส่งเคราะห์ให้ Pressing of Darkness สู่พลัง อืม คลิปนี้เล่นแค่สองตาก็พอมั้ง <laughs> เพราะรู้สึกเหนื่อยๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ย วันนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเนี่ย โอเคได้เริ่มก่อน อืม แต่ชอบเอฟเฟกต์นะ ตอนที่เสกการ์ดอะไรไม่รู้ขึ้นมามันเท่ดี เหมือนตอนไคบะใช้อ่ะ ในภาค Dark Dimension อ่ะ อืม ประเดิมแม็กซี่อ่ะ อืม ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวจะให้จั่วฟรีหนึ่งใบเดี๋ยวนี้แหละ อ๋อ ไม่สิ ต้องสองใบสินะ งั้นออกมาเลย บูอายไวทนิ่ง อ้า นั่นได้อบีด บูอายอบีดดากอนมาอีก อันนี้ก็เรียกคอนแม็กยากนะสิ สเน็กอายเหรอ แต่เสียใจด้วย เออ ใช้เดี๋ยวนี้แหละ แค่นี้อีกฝ่ายมันก็เล็งไม่ได้แล้ว เล็งบูอายกูไม่ได้ แล้วแถมกูยังแอดการ์ดได้ด้วย อ่า โอเค ออฟฟอร์มาปิดไว้ก่อน อ่า แค่นี้มึงเล็งไม่ได้แล้ว อ้าว เล็งได้เฉย คาชาเทล่าน่ะ อืม ไม่ต้องซื้อแบบแพ้แน่นอน เรียกยูนิคอร์นกับเฟนริวออกมา แล้วก็ทำเป็นตัวเอ็กซีดใช่ไหมล่ะ อ๋อ ลืมไปว่ามี Snake Eye ด้วย Black Witch ความสามารถของลิงกีโบ พลังโจมตีจะเหลือศูนย์ เออ ถ้าโจไม่ได้คอร์สแม่ก็มีแต่ตายกับตายอ่ะ แต่เขาเดาน่าจะไม่รอด เออ เออ เป็น Nightmare Unicorn ก็น่าจะยิง Piercing That Darkness ของเราอ๋อยิง Chaos โอ้ มาตอนนี้มันจะทำอะไรได้ โอ้อนาถกว่าเดิมอีก โอ้ มอบเลย ไม่ต้องทำให้เสียเวลาเรามาตีโคกเลย นึกว่ามันแอดได้แต่คาชาเทล่าซะอีก Normal เจ็ดดาว ซีเหรอ ไม่ดิ